สั่งทุบทิ้งเลยจ้า นี่แล้วก็ตีกั้นห้องกระจกเลย นะครับ เพื่อที่จะตีทะลุ2ห้องนะครับนี่ ตอนนี้เป็นอาณาจักรแมวที่กว้างใหญ่แล้วแบรี่ อะไรของเธอ อะไรของเธออะไรของเธออะไรของเธอ เรื่องเล่าชาวทาส สวัสดีครับทุกคนอยู่กับป๊าป๊าโทนี่นะจ๊ะจากเพจเจ้าบารอนนะจ๊ะนี่จะบอกว่าช่วงนี้ป๊าไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยเพราะว่าป๊าจะอยากมาดูบ้านใหม่แบบจริงๆจังๆนะจ๊ะนี่ทำเสร็จแล้วจากที่ใช้เวลาประมาณหลายเดือนเลยแอบดูเซอร์ไพรส์ก่อน เอ้ยนี่นะครับนี่เลยเป็นห้องแมวที่ป๊าป๊าตั้งใจทำมากๆเลยนะครับก็ถ้าทุกคนอาจจะเคยเห็นบ้านป๊าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่า ชั้น3ของคุณป๊าเนี่ยมันจะเป็น2ห้องนอนแล้วก็คือห้องนอนใหญ่ของป๊าป๊าเนี่ยที่นอนของเด็กๆจะแคบมากเลยนะครับป๊าป๊าก็เลยสั่งทุบทิ้งเลยจ้านี่แล้วก็ตีกั้นห้องกระจกเลย นะครับเพื่อที่จะตีทะลุ2ห้องนะครับนี่ ตอนนี้เป็นอาณาจักรแมวที่กว้างใหญ่แล้วแบรี่ อะไรของเธอนะครับนี่
เนื่องจากคุณป๊าเนี่ยเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมนะเปิดประตูไว้เขาชอบลืมปี๊ดเป็นประจำเลยนะครับป๊าก็เลือกใช้ประตูเซ็นเซอร์นะครับของ Digital Door Lock นะครับของ iSquare Living นะครับนี่ดูแลบ้านป๊ามาอันนี้เป็นอันที่2แล้วนะจ๊ะติดหน้าบ้าน1อันแล้วก็ติดที่ห้องแมว1อันซึ่งตัว Smart Digital Door Lock นะครับของ iSquare Living นะครับเขาก็มีรุ่นให้เราเลือกแบบหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Samsung Philips นะครับก็เลือกให้เหมาะกับประเภทประตูของเรานะอย่างของป๊าก็เป็นบานประตูกระจกแบบสไลด์นะครับก็มีหลากหลายราคามี Promotion ก็สามารถโทรแล้วก็ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียด
นะจ๊ะ นี่ไปแล้วจ้า เป็นยังไงบ้างนี่เป็นการตีทะลุเลยนะครับ2ห้องนอนให้เป็น1ห้องนอนเดียวนะครับเพราะว่าเด็กๆลูกป๊าเนี่ยจะเริ่มโตขึ้นแล้วก็มีปริมาณเยอะขึ้นเด็กๆก็อยู่กันกระเบียดกระเสียดนะก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะทราบนะครับนี่ห้องก็จะกว้างใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นมีที่ให้เด็กๆทำกิจกรรมนะครับแม่ ฮัลโหลว่าไงคะนอนเหรอคะคนสวยคนสวยนอนอยู่นะครับมิมิ แบรี่ก็มีความสุขอยู่คนเดียวนะ วิ่งร่าเริงที่สุดเลยนะครับ มีที่วิ่งเล่นกับเจ๊เบลด้วยใช่ไหม ใช่ไหมแบรี่ เธอมีที่วิ่งเล่นเลยเหรอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่ป๊าป๊าทำเป็นห้องที่แบบว่าเป็นเหมือนกับห้องรับแขก มีไว้ทำกิจกรรมกับลูกๆนะครับ แล้วก็จะมี เหมือนกับเป็นห้องครัวเล็กๆ เอาไว้ทำ cooking ทำอาหารให้ลูกๆกินด้วยนะ น้ำพุให้เด็กๆได้กิน ส่วนห้องนี้ก็จะมีเตียงนอนของน้องแบรี่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เด็กๆชอบมาก เพราะว่าจะมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็จะเห็นนกชัดเจนมาก แต่ตอนนี้ที่ป๊าถ่ายคลิปมันเป็นเวลากลางคืนแล้วก็มองไม่เห็นนะจ๊ะ ส่วนด้านขวามือของห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นคอนโดบิ๊กเบิ้มเลย อะไรลูก เธออย่าเพิ่งตีกัน เดี๋ยวขอคุณป๊าโมเรื่องบ้านก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวคุณป๊าแกะขนมให้แบรี่ก่อนนะทุกคน อยากได้ขนมไหมแบรี่ เธอจะเอาขนมไหม ไหนทำไงขนมอะเต๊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 ะฮูลาฮูลาฮูลาลาลาในทะเลฮูเลฮูเล เฮ้ทุกเวลาฮูลาฮูลาอ่ะ ไป จะได้ไม่ต้องก่อกวนสักทีนะลูกนี้น่าจะให้ตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ มีของเล่นเยอะหน่อยนะครับว่าไงพี่บารอนพี่บารอนชอบนะ แต่จริงๆทั้งสองห้องก็คือเดินทะลุถึงกันนะครับ ไม่มีประตูกั้นนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนอนเดิม ระหว่างตรงทางเชื่อมนะครับ ที่เป็น corridor ตรงนี้คุณป๊าก็เปลี่ยนไฟใหม่ เพื่อที่ว่าจะถ่ายรูปแล้วไลฟ์สดแล้วก็สวยๆนะครับ แล้วก็จะมีของเล่นที่เป็นคอนโดน้อง แล้วก็เป็นของเล่นน้อง เป็น box ที่มีหลุมอากาศ แล้วก็เป็นที่เหลาเล็บติดกำแพงนี่นะครับ ก็ติดสับเรียบร้อยแข็งแรงทนทานนะครับ เด็กๆก็ปีนป่ายกันน่าดูนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องกระจกนะครับ ซึ่งเอาไว้กั้นแอร์ เพราะว่าแอร์ที่ทั้งสองห้องเนี่ยจะเป็นการเปิดไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ หมูเองพูดเองก็เหนื่อยเองทุกคนนะครับอ่ะพาไปดูห้องนอนเดิมของเรานะครับ ก็ยังเป็นจุดที่เด็กๆก็ยังทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ มีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าป๊าอาจจะโยกย้ายถ้วยข้าวจากที่เคยมีกินตรงนี้ ก็ไปอยู่ห้องฝั่งนู้นนะครับ นี่ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมที่เด็กก็ยังแอบปีนไปนอนข้างบน นั่งมองป๊านอน รอป๊าตื่นนอนนะครับ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้ก็จะทำ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นมุมคอนโดเหมือนเดิมที่เด็กๆเขาจะมองออกไปตรงประตูระเบียงชั้น3ซึ่งป๊าก็จะขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น ถ้าทุกคนสังเกตจะไม่มีบานมุ้งลวดที่จะบังวิวแล้วนะครับ ถ้าเป็นกลางวันนะทุกคนกระจกบานนี้มันจะมองเห็นออกไปนอกบ้านคือมองเห็นชัดมาก ถ้าทุกคนสังเกตก็จะมีจุดที่ป๊าให้น้ำลูกๆเนี่ย เยอะนะครับ เพราะแบรี่เป็นหมาที่กินน้ำเยอะมาก แล้วก็นอกเหนือจากห้องน้ำอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็จะต้องมีจุดที่แบรี่จะต้องฉี่ไม่สามารถเข้าทรายอัตโนมัติได้นะทุกคนจะต้องใช้ฉี่แบบนี้กว้างขวางใหญ่โตขึ้นนี่เพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นจุดกินข้าวของลูกๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเตียงนอนแล้วเป็นคอกใส่ที่เตรียมรอน้องเอลลี่มาให้แยกเลี้ยงอยู่ในคอกก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้ในตู้เย็นก็จะมีพวกอาหารของขนมน้องๆด้วย แล้วก็จะแอบมีตู้เสบียง
ของเด็กๆขนมเด็กๆแยกอาหารแยกขนมหมาขนมแมว
พาทัวร์แล้วนะครับหลังจากที่หลายคนก็สงสัยว่าทำไมป๊าไม่ไลฟ์สดเลยคือป๊าอยากให้ทุกคนเห็นเซอร์ไพรส์ความเปลี่ยนแปลงของบ้านแมวจริงๆว่าคุณป๊าก็ตั้งใจทำให้ลูกๆจริงๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็เด็กๆก็คงชอบแหละใช่ไหมป๊าทำอ่ะลูกก็ต้องชอบแหละใช่ป่ะลูกทุกคนจ๋าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็รายการเรื่องเล่าชาวทาสรายการน่ารักน่ารักดีๆแบบนี้นะคุณป๊าก็ตั้งใจทำกับครอบครัวเรานะครับออกทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เลยเวลาเที่ยง 15 นาทีนะครับเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย